ข้าวพองกรอบน้ำแตงโม ปลาอบแห้ง กุ้งอบแห้ง คือผลิตภัณฑ์จากนักวิจัยชาวบ้าน อย่างป้าบุญจิต ที่ใช้บ้านหลังเล็กในตำบลปากนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นห้องทดลองเชิงปฏิบัติการ โดยใช้เครื่องอบแห้งคลื่นไมโครเวฟ เพื่อสร้างสินค้าของฝากขึ้นชื่อ แปรรูปอาหารพื้นบ้าน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มผลิตขนมไทยพื้นบ้านปากนคร จนเป็นที่รู้จักของคนในวงกว้าง
แต่ตัวนี้มาประโยชน์ไม่อีกตัวคือเรามาอบกุ้งอบปลาตอนที่เราทอดเสร็จแล้วเราได้สินค้าเพิ่มมาอีกตัวนึง เรามาอบพอเรามาใช้กลองวันนี้เราสามารถแต่ว่ายืดอายุได้ เป็นเดือน เนี่ยมาซิวทุนไม่ก้าวกลิ่นไม่ กลิ่นไม่ออกอากาศไม่ก้าววันนี้จะอยู่ได้เป็นเดือนแล้วใกล้ดีแล้วสินค้าตัวนี้ แต่ถึงเราอย่างได้เพิ่มแรงงานชาวบ้านก็ไปแล้วคนที่ทำกุ้งทำปลาทำเรือเต้เนี่ยก็ไปใกล้โรงปลาก็เองก็ไม่ต้องเลย ก็มาใกล้เราสร้างมูลค่าเพิ่ม
เป็นผลผลิตขึ้นชื่อที่ป้าบุญจิตภูมิใจ หลังจากที่ป้าบุญจิต ได้ตัดสินใจทำวิจัย ร่วมกับศูนย์วิจัยความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมฟิสิกส์ยั่งยืน สำหรับอุตสาหกรรมเกษตร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มุตตอเล็บ นีสอ เป็นหัวหน้าทีมนักวิจัย ใช้ความรู้ด้านฟิสิกส์ของพลาสมา คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องอบแห้งด้วยคลื่นไมโครเวฟ
เริ่มต้นก็คือพัฒนาเทคโนโลยีไมโครเวฟ เพื่อทำปลาแห้งที่เราสามารถ ควบคุม ในแง่ของคุณภาพ ความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของความสะอาดได้ เพื่อเป็นทางเลือกในการทำปลาแห้งให้กับชุมชนและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปกติใน ภาคใต้หรือในนครเนี่ยก็มีฤดูฝนที่ค่อนข้างยาวเพราะช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ไม่สามารถทำปลาแห้งได้ เพราะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรา พัฒนาเทคโนโลยีไมโครเวฟขึ้น
การพัฒนาเทคโนโลยีไมโครเวฟ นวัตกรรมการอบแห้ง ประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ทีมนักวิจัยใช้เทคโนโลยีความร้อนของคลื่นไมโครเวฟ ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศ โดยไม่สูญเสียพลังงาน ทำให้ตู้อบไม่ร้อน คลื่นไมโครเวฟจะสามารถทะลุเข้าไปในเนื้อวัสดุ และทำให้เกิดความร้อนที่สม่ำเสมอ บริเวณภายในและผิวของวัสดุ ซึ่งข้อเด่นที่สำคัญของตู้ไมโครเวฟ จะยังคงรักษาสี กลิ่น สารอาหาร วิตามิน และโปรตีนที่สำคัญ ยังประหยัดพลังงานได้มากกว่าการอบแห้งด้วยลมร้อน หรืออินฟราเรด
คือที่จริงแล้วฟิสิกส์เนี่ย ถามว่า สิ่งที่ เรารู้สึกว่ามันอยู่ไกลตัวเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราเรียนฟิสิกส์เรียนในห้องอะนะแต่พอออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงฟิสิกส์ก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะแต่ว่าการที่จะนำความรู้ไปใช้งานได้จริงเนี่ยต้องมีการ ร่วมมือกัน เพื่อให้สร้างเป็นเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ขึ้นซึ่งจริงแล้ว มันจะต้องมีการประสานกันระหว่างฟิสิกส์กับวิศวกรรมเพราะว่าในการออกแบบ อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ต้องใช้ความรู้ทางฟิสิกส์เนี่ยเราก็ต้องให้ให้เหมาะกับกับการใช้งานต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยความทน เหล่านี้หรือความคุ้มทุนในการใช้งานซึ่งตรงนี้ก็จะต้องใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ทางไฟฟ้าทางเครื่องกลทางวัสดุเข้ามา
ผลงานวิจัยของศูนย์วิจัยความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์ยั่งยืน สำหรับอุตสาหกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัย Walailak University จึงยืนอยู่บนหลักคิดของการใช้องค์ความรู้ทางฟิสิกส์ เพื่อสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชน
คือมันได้ความมั่นใจอะ คือมั่นใจว่า คือเราทำแล้วเราได้พ้นแม้ละถึงอย่างน้อยเรามีเพื่อนเรามีพยานนะพูดไหนไง เรามีพยานพยานเป็นด็อกเตอร์เรากินแร่มั้งจ้ะ คือเนี่ยความความภูมิใจเมื่อเราอย่างน้อยเบียเลยก็ยังเจอมาดูแลนะ
เพราะการพัฒนานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ย มันจะดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง พอแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งได้ มันก็มีเรื่องอื่นที่ให้แก้อีก เพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆโจทย์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นโจทย์ที่ ทำให้มีการเรียนรู้ร่วมกันทั้งทั้งชุมชนและทั้งมหาลัย เพราะ ศูนย์ความเป็นเลิศทางฟิสิกส์ของเราเนี่ยก็คือ จะพยายามที่จะนำความรู้ทางฟิสิกส์ที่ มันครอบคลุมในทุกเรื่อง ซึ่งมีอยู่แล้วองค์ความรู้ทางฟิสิกส์เพียงแต่ว่า เราต้องไปเรียนรู้ชุมชนก่อนว่า มันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราเอา ความรู้ด้านไหนเอามาเริ่มขัดเกลา มาเริ่มศึกษาเพื่อที่จะสามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับความต้องการของชุมชนได้
ณ วันนี้ ความพยายามทำงานวิจัยร่วมของศูนย์วิจัยความเป็นเลิศ นวัตกรรมฟิสิกส์ยั่งยืน สำหรับอุตสาหกรรมเกษตรกับชุมชน เกิดผลเชิงประจักษ์ ชุมชนได้นำกลับไปใช้จริง ผู้ประกอบการได้ใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาฐานการผลิต ซึ่งการันตีความสำเร็จของทีมงานวิจัย นอกจากรางวัลเชิดชูเกียรติจากเวทีงานวิจัยต่างๆ คือการได้รับอนุสิทธิบัตร รับรองสิ่งประดิษฐ์อย่างน่าภาคภูมิใจ